สังคมเกมนะผมจะดีขึ้นที่ตัวเรานะผมจะดีขึ้นกับที่ตัวเราที่เราทำนะ แต่อันเนี้ยมันจะทำให้สังคมเกมแย่ลง โอเคทุกคนเราก็ได้ได้ด้วยแล้วนะ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือรอสิบห้าวายนะทุกคนนะ ก็คือนัดนั่นเอง ใช่ แต่ว่าผมห้ามอยู่นิ่งๆเกินยี่สิบนาทีนะผมไม่งั้นจะหลุดนะ แล้วผมอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิต <laughs> แล้วผมก็อาจจะเสียใจไปตลอดชีวิต เนี่ยผมผมให้ดูนะ ตีตั้งแต่สามสิบอะจนถึงห้าสิบเก้าอะคิดดูดิแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอทักหาเขาในนี้ก่อน เช่นนี้ คนไหนวะ เดี๋ยวไปพิมพ์ในนี้ดีกว่า เขาได้ให้ของมาเป็นประกันผมนะก็คือ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมเสือ
เออ ผลเสือใช่เขาได้ของมาเป็นประกันผมคือผลเสือนะ
น้อง สิบห้าวัน
สิบห้าวันผมเขาได้ให้ของผมมาเป็นผลเสือเลยนะทุกคนนะ ให้ผมช่วยทำเผ่า วี ซี หน่อยนี่ อันนี้ผมไม่ได้สุ่มได้เองนะผมเขาสุ่มได้แล้วก็เอามาให้ผมบอกให้ผมเนี่ยพาทำให้หน่อยนะครับผม แล้วเราก็ได้ในที่สุดนะครับผมนี่ ตอนแรกกับว่าโอ้ยเดี๋ยวไปนั่งลุงมอดไหมครับ รอดีกว่าแต่ไม่ได้แล้วมาพอดีเลยนะครับผม
มี
ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนนะทุกคน
หันหน้าถือถ้วยมาชัด
นี่ดูดูดูนี่กว่าจะได้
ๆเก็บต้องอยู่
นี่เดี๋ยวเราไปทำเดี๋ยวเราไปทำถ้วย วี สอง รอเลยดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยติดละเออโอเคปะ
ยืนยืนตรงที่ที่
อันนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะผมในหอเนี้ยแหมดวงแบบดวงแบบสโลปกลับมา ดวงแบบกลับมาดวงแบบกลับมาอะไรอย่างงี้เออ ไปเราจะตีคาตา วี สอง ด้วยแล้วผมก็จะเอาหอกด้วย ใช่เพราะว่าหอกผมก็อยากได้ผมเชื่อไหมว่าหอกผมยังไม่มีเลย <laughs> หอกคาตาคุณที่ผมยังไม่มีเลยคุณ ขนาดหอกคาตาคุณที่ผมยังไม่มีเลยอะดวงแบบดวงแย่ขนาดไหนคิดดูดิ
จะดังจะดัง
แต่ตอนเนี้ยดวงแต่ตอนเนี้ยดวงตกไปอยู่ที่ถ้วยหมดละ <laughs> แต่ตอนนี้ดวงตกไปอยู่ที่ถ้วยหมดละ
เดี๋ยวก็จะมา
เดี๋ยวจะพาสิบห้าวายทำนะ โอเคทุกคนไป ผมก็ เอ เอฟ เค มาเป็นชั่วโมงเลยนะ สี่ชั่วโมงมั้ง เอ เอฟ เค มา The Full Moon โอ้โห Full Moon มาเลยตอนนี้ครับพี่ พี่มันมันไม่ใช่เวลาพี่ สิบห้าวายตอนนี้เขาเพิ่งเลิกเรียนนะ เพราะว่าความจริงโรงเรียนเขาไม่เหมือนโรงเรียนอื่นที่จะหยุดไง โรงเรียนเขาหยุดไปเมื่อวานแล้ว โรงเรียน เขาวันนี้ก็เลยมาไอ้นี่
ไปโรงเรียน
ใช่ วันนี้เขาเลยไปโรงเรียน น่าจะต้องรอสักพักหนึ่งเลยแหละทุกคน ไป
ไปบ้าน
ฟึบฟึบฟึบ อีหยา โอ้ยกว่าจะได้ ต้องใช้สิบอันนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นี่ไง ปึ๊บ อ่า นี่ โคตรสวย
ยืนเฉยๆ
โคตรสวย
ยืนตรงที่
กว่าจะได้โหเป็นชาติ คุณรู้ไหมผมต้องใช้ความพยายามแค่ไหน กว่าผมจะได้มา ผมตีไปเป็นยี่สิบตัวกว่าจะได้
ยืนยืนยืน่
<laughs> ตีไปยี สิบตัว
ยืนนิ่งๆถือถ้วยเท่ๆ
นี่ดูดูดู ดูสิทุกคน โอ้โห ผมไม่เคยถืออันนี้หรอกนะ ให้ให้แต่พี่กรณ์อะไรเงี้ยถือ <laughs> ให้แต่พวกพี่กรณ์ถืออะไรเงี้ย โอเค ระหว่างเราสิบห้าวายเดี๋ยวเราไปตีมอนรอเลยแล้วกันนะผม โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนตีมอนเสร็จแล้วก็สิบห้าวายมาเลยนะครับผม ไป โอเคทุกคนตอนนี้สิบห้าวายก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวโหกว่าจะมานะ ตีไปได้ประมาณสองร้อยตัวแล้วมั้งหรือไม่ก็ร้อยตัวนะ ผมไม่ได้นับนะ ตีไปได้ อุ้ยเกือบสามร้อยตัว ก็โอเค ดีอยู่ เดี๋ยวเราก็ต้อง บอกสิบห้าวายรอสิบห้าวายลงมาก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง
พูด
ได้ถ้วยแล้วนะ นี่นี่ผมได้แล้วในที่สุดแป๊บนึงเอ่อมาเกาะ คาตา ก็มีพี่ใบช่วยตีด้วยนะทุกคนไม่ได้ผมตีคนเดียวนะ ผมก็ได้เสียผลสายฟ้าไปแล้วนะครับผม <laughs>
อาจจะมีใครใจดีให้
เผื่ออาจจะว่าแบบว่ามี เอฟ ซี ใจดีให้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออใครจะใจดีให้ผมหรือเปล่านะ แถวนี้มันต้องมีสักคนสองคนแหละ <laughs> แถวเนี้ยเออต้องมีคนใจดีให้ผมสัก
ถือ
คนนึง
ถือถ้วยหน่อยดิ ถือเท่ๆถ้วย
นี่ <laughs> เหมือน เหมือนซอมบี้อ่ะ เขาเขาเรียกเพื่อนเขามาแล้วนะผม อยู่ใน เกาะคา เอเกาะคาตา คุริ ริ นี่ ได้ถ้วยแล้วนะคะผม โอเคทุกคน ตอนแรกหูย สองวันนั่นก่อนจะได้ถ้วย <laughs> ดวงแบบไม่ดี ดวงไม่ค่อยดีเลย เออ ช่วงนี้เดี๋ยวไม่ค่อยดีเลย ตีไปประมาณยี่สิบนาทีนะทุกคน แล้วสิบห้าวายก็มาแล้วนะ ผมได้เรียกเขามาละ
แล้ว
พี่ใบก็มาช่วยด้วยนะผม โอเคทุกคนดูนั่นเซ พี่ใบเขาแบบแข็งขันแข็งมากพี่ใบ เนี่ยเขาเรียกว่าคนดีสังคม คนดีที่สังคม เราดูดีกว่าคนดีที่สังคมของเรานะ ผมกำลังทำอะไรอยู่นะ นี่เขากำลังฟันอย่างทำเล่นนะ เอออย่าฆ่ากันนะ อย่าฆ่ากันนะ อย่าฆ่ากันนะ เดี๋ยวช่วยหาบ่ได้บ่ได้เลยนี่บ่ได้เลย นี่ครับ เราจะโชว์ให้เขาดูก่อนนะครับ นี่ช่วย มาแล้วนะครับผม เขาก็ไปเช็คก่อน หุ้ย ใครตีกูวะ ตกใจหมดเลย โอ้โห ดีนะมีหาคิดสังเกต อุ้ย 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 ใช้โปรแล้วตีโค้งมันจะเสกเองไหม เออนั่นสิอยากรู้เหมือนกัน นั่นสิ นั่นสิ นั่นสิเออมันเสกให้เองไหมอะถ้าเสกถ้าเสกให้เองนี่เศร้าเลยนะ เพราะว่าผมต้องเป็นคนเสกเองนะเพราะผมมีถ้วยคาตา ใช่ทุกคน การลำบากลำบน <laughs> ดีนะไม่เหมือนไอเลเวทานนะ ไอเลเวทานโคตรหนักแบบ เออโอ้ยพี่พี่พี่อย่าตีพี่เราเราเราคุยกันได้ เราคุยกันได้เราคุยกันได้อย่าอย่าอย่ามันไม่ดี
หนูยืนคู่
นี่ครับยืนคู่พี่บายรอครับแอค
เออเออ
แอครอ
นั่งนะ
นี่พี่บายเรา กินไหมพี่ นี่แซ่บหลาย โอ้ย โอ้แต่ว่าผมเสียดายอย่างหนึ่งนะ ผมรู้ว่ากลัวแก้วหายไม่ได้รุ้ยไม่ได้ไม่ได้อุ้ยเหลือร้อยแปดสิบสี่ตัวแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ อันนี้ละกันนะทุกคนนะอุ้ยอย่าอย่าอย่าพี่ใจเย็นโอเคทุกคนไป
เลย ตีได้นะเห็นไหม
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาตีมอนนะอีกแค่สี่ตัวนะผมเพราะว่าแบบ เพื่อความปลอดภัยได้เพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย ใช้ดาบพาทีเที่ยงคืนดีกว่า ร้อย เอาเกิดแล้ว เอา spawn แล้วเหรอเอาพี่ต้อง spawn เอง เฮ้ยผมต้องสะ เปล่าผมต้อง spawn แล้วใครมันเสกอ่ะ เออเชื่อแล้วตัวที่สอง ใครเสกวะเนี่ย โปเล่นโป โอ้มันวีหนึ่งฮัลโหล เอ้ยด้วยกู อ้าวไม่ โอ้ โอเคทุกคนทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมก็คืออย่างที่หนึ่งนะผมน้องเขานะผมได้เข้ามาหาผมตอนเซิร์ฟวีนะ น้องเขาบอกว่าให้เอ่อช่วยเขาทำเผ่าวีซีหน่อยนะเขาให้ผลเสือมาก็ให้มานะครับผม โอเคทุกคนแล้วพอน้องเขาให้มาใช่ไหมผมก็ทำให้นะผมผมก็ ทำตั้งแต่เมื่อคืนละทำประมาณสองวันนะทุกคนนะรวมๆก็ประมาณแปดชั่วโมงเกือบเก้าชั่วโมงนะทุกคน ใช่ทุกคนทุกคนฟังไม่ผิดหรอกแล้วสุดท้ายนะผม ผมต้องยอมเสียผลสายฟ้าที่ผมชอบเล่นมากๆราคาหัวด้วย ใช่ซึ่งผมยังไม่มีถาวรนะผมต้องเปลี่ยนมาเป็นผลพระนะเพื่อที่จะตีให้น้องนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยเพื่อนน้องเขาก็มาทำแบบนี้นะครับผมผมตีไปเกือบยี่สิบตัวทุกคนไอ elite เนี่ยกว่าจะได้แล้วก็เก็บกล่องอีกเยอะมากเลยเก็บกล่องไปอีกเยอะมากๆเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ากี่กล่องอะเก็บจนผมมีตังค์เยอะขนาดเนี้ยจาก สามสี่ ล้านอะมีมีเพิ่มมาเกือบสองล้านอะคิดดูดิ เออผมทำให้น้องเขาขนาดนี้เลยก็แบบ พอทุกคนรู้ใช่ไหมการทำ วี สี่ เนี่ยก็คือจะต้องมีกระจกแล้วก็มีฟันเฟืองใช่ไหมครับผมแต่น้องเขายังไม่มีอะไรไงผมก็ทำให้ นานๆทีผมจะทำให้นะเพราะว่าการที่แบบไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยมันทำยากทุกคนทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วแหละว่ามันทำยากแค่ไหน ใช่ผมก็ออนให้น้องเขานะผมก็ออนให้ไป สุดท้ายตีไปนะผม ตีไปตีไปปุ๊บคือก็ด้วยความปลอดภัยเนาะแล้วก็ ให้ผมตีสองสามตัวสุดท้ายแล้วก็ค่อยให้เสกนะครับผมแต่ว่าน้องคนเนี้ย เขาอะ เขาเรียกว่าอะไรเขาอะอยู่ดีๆเขาก็เปิดโปรเว้ย อ่าเปิดโปรอันนี้คือผมไม่ได้อะไรนะคือผมก็อนุญาตให้เปิดโปรแหละ แต่ว่าคือเขาอยู่ดีๆเปิดโปรตอนนี้ผมอะฆ่าเสร็จแล้วผมกำลังจะไปเสกอ่า ไม่รู้สิตอนนั้นเหมือนผมยังฆ่าไม่ครบด้วยซ้ำมั้งแล้วผมแบบกำลังตีใกล้กำลังตีใกล้จะครบแล้วอีกตัวหรือสองตัวนี่แหละอ่ะ
บอกเขาไม่ให้เปิด
คือผมบอกแล้วนะครับผมว่าไม่ให้เปิดนะครับผมแล้วคือน้องเขาก็เปิดไปนะ อ่าแล้วพอเปิดไปใช่ไหมมันได้ วี หนึ่งอ่าผมคิดว่าเออเดี๋ยวตีอาจจะ drop หอกก็ได้สุดท้ายผมไม่ได้เลยเลย เพราะว่า ผมโดนบอสล็อกครับผมแล้วก็น้องเขาก็ล่อบอสขึ้นไปบนฟ้าโดนบอสล็อกแล้วพอบอสล็อกตอนนั้นผมได้ฝั่งมารีอยู่ไงเพราะว่า ตอนนั้นก็กำลังฟาร์มอันนี้อยู่ด้วยเขาเรียกว่าอะไร เนี่ย Dragon Trident เนี่ยอ่าผมกำลังฟาร์ม Dragon Trident อยู่ด้วย เพราะก็อยากได้เพราะมันเท่มากเพราะผมหามานานแล้วด้วยใช่ทุกคน อ่าพอผมได้มาใช่ไหมผมก็เป็นฝั่ง marine เพราะว่าเวลาว่างอะไรเงี้ยตอนที่ elite ยังไม่เกิดผมก็ชอบเอาไปตีนะผมแล้วพอ elite เกิดผมก็ค่อยไปตีนะแล้วพออย่างนั้นน่ะ ผมก็ไปตีนะผมแล้วสุดท้ายโดนบอสล็อกแล้วคือโปรน้องเขาอ่ะมันไม่ใช่โปรแบบหลักร้อยอ่ะแบบโปรฟรีอ่ะคือมันไม่ได้ล็อกเลย ถ้าเป็นสมมุติถ้าถ้าถ้าเป็นโปรของคนที่ผมรู้จักอ่ะ เขาจะซื้อโปรแพงๆใช่ไหมล่ะมันก็จะเป็นโปรแบบโปรที่ต้องจ่ายตังค์อ่ะจะเป็นโปรที่มันจะตีแค่มอนเท่านั้นเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ตีคนเว้ยแต่นี่คือมันตีรอบเลยมันตีรอบแบบรอบตัวที่คนที่เปิด พี วี พี แล้วก็เป็นอีกฝั่งด้วยแบบมันตีหมดเลยอ่ะ แล้วคือมันก็ตีผมเลย คือคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมาหายหมดเลย ใช่สุดท้ายคือแบบ หายหมดเลยแก้วคาตาแล้วประเด็นคือใหญ่หลวงสุดก็คือ เออทั้ง ใหญ่หลวงสุดก็คือโกโก้ผมจากสิบสามเหลือสิบเพราะหาให้น้อง ใช่ จากสิบสามเหลือสิบทุกคนที่เล่นมาเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าโกโก้มันหายากแค่ไหน ใช่ ขนาดมนที่ทำอ่ะมันยังคิดว่าโกโก้ไม่มีแล้วเลย เพราะว่ามันหายากมาก ใช่ทุกคนแล้วคือแบบ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือแบบอยู่ดีผมก็ไม่รู้นะว่าน้องเขาตั้งใจหรือเปล่านะ เพราะอยู่ดีน้องเขาก็เปิดโปรอ่ะ เพราะว่าโปรเนี่ยผมก็พอเข้าใจแหละ ถ้าเปิดแล้วมันจะเสกให้ตีให้เลยนะผมเออ อันนี้ผมก็รู้อยู่ แต่ว่าคือมันก็ไม่ควรมายุ่ง ถ้าเราไม่รู้เราไม่ควรยุ่ง เราควรอยู่นิ่งๆ เออพี่ให้ตีด้วยอ่ะตีได้นะ แต่ว่าคือมันก็แบบ ถ้าไม่ถือถ้าไม่รู้อยู่นิ่งๆไปเว้ยเข้าใจใช่ไหมถ้าไม่รู้กรุณาอยู่นิ่งๆยืนนิ่งๆรอให้ผมเสกแล้วค่อยเข้าไปตี ไม่ใช่อยู่ดีๆมาทำแบบนี้ ผมก็เลย ยกเลิกการไอ้นี่ไปเลย ยกเลิกการช่วยทำ วี สี่ ไปเลย อันนี้คือครั้ง อันนี้คือสองสามรอบนะทุกคนนะ ที่มีคนทำกับผมแบบนี้นะ แต่ว่าเป็นอีกแบบเหตุการณ์ นั่นแหละทุกคน ผมก็อยากจะ บอกนะ การทำตัวแย่กับเพื่อนนะผม ตัวเองได้ได้ ดี ไม่สิ คนนั้นอะผมไม่รู้นะเขานั่งอยู่ข้างๆกันหรือเปล่า หรือว่าไม่นั่ง หรือว่าไม่ได้นั่งอยู่ข้างๆหรือว่า รู้จักกันที่โรงเรียนหรือเปล่า หรือว่าอะไรกันนะผมแต่ผมบอกให้สิบห้าวายไปเคลียร์กับน้องเขาแล้วนะว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ผมก็รู้แหละว่าสิบห้าวายคิดในใจโอ๊ยเขาได้แน่นอน แต่ว่าอยู่ดีๆเขามาเจอเพื่อนที่ตัวเองรู้จักกันมาตั้งนานทำแบบเนี้ย เป็นผมผมก็ไม่โอเคนะ เออ สมมติถ้าไอ้มนทำผมก็ไม่โอเคนะ ใช่ตรงๆผมก็ไม่โอเค ไม่ไม่โอเคมากๆด้วย ใช่ แล้วคือถ้าเขามาทำแบบเนี้ย แล้วคือถ้าเขาทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะเขาจะมีเพื่อนดีๆกับคนอื่นเขาบ้างไหมอ่ะ แล้วถ้าไปทำใส่คนอื่นอ่ะ สิ่งที่ตัวเองทำอ่ะ มันอาจจะย้อนกลับมาหาตัวเอง แล้วอาจจะทำแล้วอาจจะ ย้อนกลับแรงกว่าที่ทำกับคนอื่นก็ได้นะคะผม คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองเก่งที่แบบอยู่ดีมาทำแบบนี้ใส่ผม มันไม่ใช่เลยเว้ย มันจะทำให้แบบโดนสังคมเกลียดมากกว่า ใช่ มันจะทำให้แบบโดนสังคมเกลียดมากกว่า มากกว่าที่เราเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไร มากกว่าที่เราเนี่ยจะได้รับคำชมนะ เราจะโดนด่า โดนว่า โดนเกลียดมากกว่า ก็นั่นแหละทุกคน ผมก็แบบเจอเหตุการณ์นี้แล้วผมก็แบบ fail มาก ตอนนั้นคือ fail มาก ตอนนั้นคือแบบ fail มากๆเลย เออ แล้วคือผมก็นั่งบ่นเลยแหละ บ่นน้อง บ่น ไม่ได้บ่นสิบห้าวายนะ บ่นน้องที่มาทำอะว่าทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ย เออ คือมันไม่ใช่อะไรที่มันที่จะควรทำเลยนะเว้ย เอาตรงๆอะ คือผมไม่ชอบเลยเว้ยกับการกระทำแบบเนี้ย คือเขาทำตัวเด็กเกินไป เขาหิวแสงเกินไปเว้ย เออ ก่อนจบนะผม ผมก็ต้องบอกด้วยนะผมว่าสังคมเกมนะผมจะดีขึ้นที่ตัวเรานะผม จะดีขึ้นกับที่ตัวเราที่เราทำนะ แต่อันเนี้ยมันจะทำให้สังคมเกมแย่ลง มีคนแบบเนี้ยจะทำให้สังคมเกมแย่ลง แย่แบบแย่มากๆ นั่นแหละทุกคน ผมขอจบการเล่าไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะผม บ๊ายบาย